ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับนั่นก็คือนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเท่านั้นนะครับทุกคนผมเองก็จะทำการหยิบยกมาให้ชมเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับแพ็คที่จะหมดอายุไปนะครับก็คือแพ็คของ Golden Boy นะครับที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคโลมวนนี่ครับทุกคนอันโตนิโอซิลวานะครับผมแล้วก็มี กาเฟนเบิร์ดนะครับว่าทุกคนแลกใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูสำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศกันบ้างแล้วกันนะครับขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเท่านั้นนะครับผมเพียงแค่หยิบยกมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันเท่านั้นนะครับ มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนเชียโกซิวานะครับฮูเลียนอันวาเรสทุกคนโชลิงตันนะครับต่อด้วย ซอนเฮืองมินครับทุกคนอังเดโอนาน่าอะไรประมาณนี้นะครับมีดมฟี่ด้วยนะครับว่าทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูทางฝั่งของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มกันที่คนแรกทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF จากลาซิโอนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 90 และเมื่อ boost อยู่ที่ 93 เลยนะครับสำหรับคนแรก และต่อมาคนที่2นะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 91 และเมื่อ boost อยู่ที่ 94 เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นคนที่3นะครับมาตำแหน่งของกองกลาง CMF ทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 94 เลยเช่นกันนะครับสำหรับกองกลางคนนี้ และต่อมาคนที่4นะครับมาจาก AS Roma คนนั้นก็คือปาเรเดสนะครับ มาตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 นะครับและต่อมาคนที่ 5 เป็นโชลิงตันนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับสำหรับโจลิงตัน และต่อมานะครับเป็นฝั่งของฮูเลียนอันวาเรสคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับสำหรับฮูเลียนอันวาเรส และคนต่อมาทุกคนเป็นฝั่งของอังเดโอนาน่านะครับมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับ ต่อด้วยทางฝั่งของเทียโกซิลวานะครับมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB ทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เช่นกันนะครับ ต่อด้วยซอนเฮืองมินนี่ครับมาตำแหน่งของปีกซ้ายครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยทีเดียวนะครับสำหรับซอนเฮืองมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ คนต่อมาเป็นทางฝั่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนมาตำแหน่งของปีกขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์คร่าวๆทุกคนหรือว่าสิ่งที่สื่อต่างประเทศนะครับได้มีการคาดการณ์มาทุกคนก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากแลกใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนไอเทมดาวก็จะอยู่ในส่วนของ match pass กันเหมือนเดิมนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.